GPS ออนไลน์เป็นคอร์สเทรดที่สามารถเรียนได้ทุกที่ราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง GPS-Trend line นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเทรดนะครับโดยเริ่มต้นเงิน สิบ ดอลนะครับ เงินเริ่มต้นเพียง สิบ ดอลเท่านั้นนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมต้องผมเปิดกราฟมาแล้วนะครับว่าคู่นี้เนี่ยทั้งสี่คู่เนี่ยเป็นคู่ที่ผมคิดว่ากราฟสามารถเทรดได้นะครับ แล้วก็มองแนวโน้มออกนะครับว่ากราฟเนี่ยจะไปทางไหนนะครับ ด้วยผมจะเริ่มเทรดจากการ all in นะครับ ซึ่งเงิน สิบ เหรียญนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมแพ้เนี่ยนะครับ ผมก็จะหยุดเทรดทันทีนะครับ โอเค ตรงนี้ผมขอวิเคราะห์กราฟแป๊บหนึ่งนะครับ ลองดู pattern ก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่าโอเค ผมจะเทรดไปแล้วก็พูดไปนะครับ เทรดไปแล้วพูดไป อาจจะฟังยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ จะพยายามอธิบายนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มจากการหาเทรนด์ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ตรงนี้ลงมาแรงนะครับ แล้วก็เป็น downtrend นะครับ สังเกตว่าเป็น downtrend ถ้าตรงนี้ปิดแดงจะกดเข้าออเดอร์นะครับ โอ้ ลงมาแรงนะครับ น่าจะรอมีให้มีจังหวะย่อนิดนึงนะครับ รอให้มีจังหวะย่อแล้วก็จะกดลงนะครับ เพราะว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยแรง โอเค โอเค ผมกดเข้าไปแล้วนะครับ สิบ ดอลเพราะว่ากราฟนี้เนี่ยนะครับเป็นเป็น downtrend นะครับ เป็น downtrend แล้วก็มี price action กับตัวนะครับ หรือที่เรียกว่า engulfing นะครับ แล้วก็มีแท่งเนี่ยต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ นะครับ ลงมานะ แล้วก็แท่งถัดไปนี่เนี่ยมีโอกาสที่จะลงนะครับ มีโอกาสที่จะลง ผมลองตีเทรนซ้อนให้ดูนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ยังไม่หลุดนะครับ มันมีโอกาสที่จะลงไปหาเทรนได้นะครับ มีโอกาสที่ลงไปหาเทรนตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าลงมาแรง มีโอกาสที่จะ reject ตรงเทรนแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ แต่ก็ดูว่ามันจะเอาชนะตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ลงมาแรงนะครับ โอเค หยุดตรงเทรนพอดีนะครับ หยุดตรงเทรนพอดีนะครับ ขอเคลียร์เส้นแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเมื่อกี้ตีไปค่อนข้างที่จะหลายเส้นนะ จะทำให้งงได้นะครับ โอเค ผมจะเริ่มลดจำนวนเงินนะครับ ผมจะเริ่มลดจำนวนเงินลงนะครับ เพราะว่าเพื่อลดความเสี่ยงของตัวเองนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงของตัวเอง ผมจะเทรดวันละสามไม้เท่านั้นนะครับสามไม้เท่านั้น แล้วก็ถ้าสมมติว่า แพ้ติดกันสองไม้จะหยุดเทรดนะครับ แล้วก็ไปเทรดต่อวันพรุ่งนี้นะครับ จะทำเป็นนิสัยแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนดูนะครับว่าการเทรด ไอ คิว Option ถ้าเรามีวินัยเนี่ย เราก็สามารถอยู่ในตลาด ไอ คิว Option ได้อย่างสบายนะครับ ตรงนี้ pattern คล้ายๆกันนะครับ เป็นรูปแบบการกินกินนะครับ หรือ engulfing นะครับ แล้วก็ตีเส้น trend line ทะลุ trend line หลักลงมานะครับ และตัดเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ลงมาพอดีนะครับ รอจังหวะย่อนิดนึง ขอตรงเส้นนะครับ ขอตรงเส้น trend line นะครับ โอเค มันดีขึ้นไปนะครับ ผมรอจังหวะ reject นะครับ โอเค มี reject แล้วนะครับ มี reject เมื่อกี้เนี่ยผมว่าจะกดตรงเส้น trend line พอดีนะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยยังนิ่งยังเหมือนลังเลอยู่นะครับ ผมรอให้ seller เข้ามาก่อน เพื่อยืนยันในการเข้าออเดอร์นะครับ โอเค ตรงนี้ อยู่มาถึงเส้น เอส เอ็ม เอ พอดีนะครับ แล้วก็เกิดการ reject นะครับ เราก็ได้ออเดอร์ตรงเส้นพอดี นะ ตรงเส้นก็ปลอดภัยนิดนึงนะครับ ไว้ใจได้นิดนึง โอเค ลงมาแรงนะครับ ไม่รู้ว่าจะย่อลงไปไหมนะ คิดว่าออเดอร์นี้น่าจะ win นะครับ น่าจะ win อ่า โอเค ลงมาแรงนะครับ ลงมาแรง โอเค นะครับอ่าตอนนี้เราได้ อ่ายี่สิบสามเหรียญแล้วนะครับ จากสิบเหรียญนะครับ เราผมจะเอา ส่วนเกินนะครับ วันนี้เนี่ยผมตั้งใจเอาแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเอาเอาตรงนี้นะ เอาตรงนี้ จะเอาเศษ สามจุดศูนย์ห้า มาเล่นนะครับ จะเอาเศษ สามจุดศูนย์ห้า มาเล่น จะกดต่อดีไหมนะ ดูนะครับว่าเฮ้ยมันมีเส้นกริดนะครับ เอ ตรงนี้ โอเค มันย่อขึ้นไปนะครับ ย่อขึ้นไป จะเอาเศษสามมาเล่นนะครับ สามเหรียญมาเล่น แล้วก็ถ้าสมมติว่าชนะก็จะหยุดนะครับ ถ้าแพ้ก็จะหยุดนะครับ เพราะว่าเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตตามเป้าที่เราตั้งไว้นะครับ ตามเป้าที่เราตั้งไว้นะ โอเค ตรงนี้เนี่ยผมขอเลือกกราฟไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะ ต้องใช้ สมาธินิดนึงนะครับ เพราะว่าการเทรดแบบทุนน้อยๆแบบนี้เนี่ย ผมจะมาทำให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันสามารถทำได้แล้วก็ ถ้าสมเราไม่จำเป็นนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องมีทุนเยอะๆ ถึงจะสามารถเทรด ไอ คิว Option ได้นะครับ ทุนเพียงแค่ สามร้อย บาทนะครับ ก็ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่เราต้องรู้จักการบริหารเรื่องของอารมณ์นะครับ แล้วก็ mindset ความคิดของเราให้ดีนะครับ ผมจะให้ความสำคัญไปที่ เรื่องของ mindset มากกว่านะครับ เพราะ นิสัยของแต่ละคนนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันมากเนี่ย จะทำให้เราเนี่ย มีจุดช่องว่างที่ แตกต่างกัน ตรงจุดนี้มากๆนะครับ ตรงจุดนี้มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะลด ช่องว่างระหว่าง ความรู้ กับเรื่องของความคิดนะครับ การฝึก ไอ คิว Option เนี่ยเราไม่เราจะ ได้ฝึกหลายๆอย่างนะครับ เรื่องของอารมณ์และสภาพจิตใจของเรานะครับ ให้มันแข็งแกร่ง แล้วก็ ทำให้เราเนี่ย รู้จักการรอนะครับ รู้จักการรอ แล้วก็รู้จักการจัดการกับอารมณ์เมื่อเราเกิดอาการหัวร้อนนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าวันไหนนะครับที่ผม หรือว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เรียนกับผมนะครับ ผมจะบอกอยู่เสมอว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราสมมติว่าเราแพ้ติดกันสักสองไม้ติดเนี่ยนะครับ ไม้ที่สามของเราเนี่ย มักจะมีโอกาสที่จะ แพ้อีกนะครับ มีโอกาสที่จะแพ้อีก ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราวันไหนเนี่ยสังเกตดูนะครับ ลองไปเปิดพอร์ตของเราดูว่า ถ้าช่วงไหนเนี่ย ที่เราแพ้เยอะๆนะครับ ลองดูนะครับว่าวันไหนที่เราแดงเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ วันนั้นเนี่ยเราจะแดงทั้งวันเลยนะครับ เทรดยังไงเราก็จะแพ้ตลอดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึง ให้ทุกคนนะครับ stop loss ที่สองไม้นะครับ stop loss ที่สองไม้ แล้วก็เอาไม้อีกไม้หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นไม้ที่ ใหญ่ที่สุดของพอร์ตเรานะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยจะเทรดแบบ martingale นะครับ จะใช้ martingale ในการเทรดนะครับ โดยที่ไม้แรกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าสมมุติว่าพอร์ตนี้เนี่ยมัน มีจำนวนเงินที่เยอะๆนะครับ ผมจะเทรดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม้ที่สองเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม้แรกแพ้เนี่ย จะเทรดที่ ยี่สิบห้า นะครับ สรุปแล้วเนี่ยวันหนึ่งนะครับ ผมจะแพ้ ผมจะ stop loss ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย หลายๆคนนะครับ อาจจะมองว่ามันเยอะนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย คิดว่านะครับ ผมยอม stop loss ที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ การที่ผมเทรด แบบ martingale เนี่ยผมจะพยายามเทรดด้วยเงินที่ ไม่เยอะนะครับจากเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมเริ่มจากสิบเหรียญนะครับ ถ้าสมมติว่าผมปั้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมเกิดล้างขึ้นมาเนี่ยนะ ผมก็จะแพ้แค่สิบเหรียญนะครับ ส่วนกำไรนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นการนำเอา เงินที่เรามีเนี่ยเอาลง เอามาลงคอร์สเรียน ไอ คิว นะครับ เหมือนกับให้ ไอ คิว เนี่ยสอนเทรด สอนประสบการณ์การเทรดให้กับเราเองนะครับ ผมจะพยายามแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าผมเนี่ยทิ้งไว้ข้ามวันนะครับ สมมติว่าวันนี้เนี่ยผม cut loss ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันอีกวันหนึ่งเนี่ยผมจะเททั้งหมดของพอร์ตเลยนะครับ ก็จะเข้าเทรดเต็ม steam นะครับ ก็คือ all in เหมือนเดิมนะครับ แต่ทำไมผมถึงไม่เทรดวันนั้นให้จบนะครับ หรือว่าจะไม่ all in วันนั้นให้จบ เพราะว่าถ้าสมมติว่าผม all in วันนั้นให้จบเนี่ยหนึ่งนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ผมแพ้เนี่ยก็คือหนึ่งเรื่องของอารมณ์เป็นหลักนะครับ ผมอาจจะ อารมณ์ร้อนนะครับ เพราะว่าแพ้ไปสองไม้แล้ว แล้วก็ไม้ที่สามเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสที่จะล้างพอร์ตสูงเนี่ย ก็คือถ้าสมมติว่า ปัจจัย นั้นเนี่ยคือ ไม้ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ความรับผิดชอบเนี่ยก็ก็ต้องสูงตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นการเททั้งหมดหน้าตักที่เรามีนะฮะ และอารมณ์เราเนี่ยยังร้อนอยู่จะทำให้เราเนี่ยเข้าออเดอร์ได้ผิดพลาดง่ายมากๆนะครับ ถ้าสมมติว่าผมฝืนเทรดวันที่ผมแพ้สองไม้ติดเนี่ย ก็จะทำให้ผมนะครับ ล้างพอร์ตในวันนั้นแน่นอนนะครับ เพราะว่า เราเนี่ย มีปัจจัยด้านอารมณ์มาทำให้เราแพ้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึง ยอม ทำใจให้สบายในวันนี้นะครับ แล้วก็ไปเทรดวันอื่นนะครับ ไปเทรดวันอื่นเอา ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยผมอาจจะอารมณ์ดีนะครับ เนื่องจาก ได้นอนเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาอ่าน หนังสือนะครับ ผมจะซื้อหนังสือ มาฝึกเรื่องของ mindset นะครับ mindset เพราะว่าผมคิดว่านะครับ เทคนิคที่ผมได้ศึกษามาเนี่ย นะ มันค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ ลงตัวแล้ว แล้วก็ คิดว่านะครับ ผมคิดว่ามันลงตัวแล้ว แล้วก็ สิ่งที่ผมจะทำให้ผมเนี่ยเทรดได้กำไรหรือว่าขาดทุนเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดของผมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเปรียบ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้ มีโอกาสที่จะ ลง ลงต่อนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อ โอเค ตรงนี้ผมรอดูนะครับว่าอ่า รอย่อนิดนึงนะครับรอย่อโอเคขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นอีกนิดนึง โอเคมี reject นะครับอ่ะผมเข้านะครับตามสูตรนะครับเทสามเหรียญนะครับ คิดว่าน่าจะมีการลงต่อนะครับ น่าจะมีการลงต่อ ลงมาดีนะครับ ลงมาโอเค น่าจะ work นะครับออเดอร์นี้ อ๋อ มีแนวเส้น grid อยู่ข้างล่างนี้นะครับมีแนวเส้น grid อยู่ข้างล่าง เอ เส้น grid นี้เนี่ยน่าจะแข็งแรงอยู่นะ โอ้โอ้ นะครับแพ้ไปเลยนะครับ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยนะครับไม้ที่สามนี้เนี่ยเราก็ได้กำไรมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับก็คือสิบเหรียญนั่นเองนะ ก็จะแพ้อีกไม้หนึ่ง อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับเราเทรดสามไม้แล้วครบตามเป้าที่เราต้องการนะครับ โอเคสิ่งที่ผมเล่าค้างไว้เมื่อกี้นะครับเราต้องปรับเรื่องของ mindset นะครับถ้าสมมุติว่าเปรียบ เรื่องของ skill set นะครับหรือว่า skill การเทรดเนี่ยทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกคนนะครับแต่ว่าเราจะมาดูนะครับว่าตลาดนี้เนี่ยมีคนอยู่รอดเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับมีคนอยู่รอดเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ความแตกต่างระหว่างคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับคนทั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเอาคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาสอนคนที่อยู่ในส่วน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะ รู้ถึงความแตกต่างนะครับช่องว่างระหว่างความคิดของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเปรียบ mindset เป็นน้ำนะครับแล้วก็เปรียบ skill set เนี่ยเป็นปลานะครับถ้าสมมุติว่าเรามีน้ำที่ดีเนี่ย เอาปลาลงไปกี่ตัวนะครับมันก็รอดหมดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรา มีน้ำที่ไม่ดีเนี่ยหรือว่ามี mindset ที่ไม่ดีเนี่ย เอาปลาไปกี่ลงไปกี่ตัวนะครับก็ตายหมดอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ปลาอยู่รอดก็คือน้ำที่ดีนะครับก็คือเปรียบเสมือน mindset ที่ดีนั่นเองนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะมองข้ามในเรื่องของ mindset นะครับแต่ผมให้ความสำคัญมากกว่า skill set นะครับก็คือการเทคนิคการเทรดนั่นเองนะ บางคนเนี่ยในหนังสือนะครับที่ผมเคยอ่านมานะเขาบอกว่า เขาเนี่ย ทำ พยายามทุ่มเททุกอย่างนะครับ ทั้ง ทำงานหนักแล้วก็ ทุ่มเทเวลาให้กับงานที่เขารักนะครับแต่ทำไมนะครับเขาถึงเจ๊งอยู่ตลอดเวลานะ เจ๊งอยู่ตลอดเวลา สิ่ง ที่ทำสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยค้นพบว่า ทำให้เขาเจ๊งอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แล้วก็เขาค้นพบได้เนี่ย เขาค้นพบว่า ตัวเขาเนี่ยมี mindset ด้านการเงินที่ไม่ดีนะครับ สืบเนื่องมาจากครอบครัวมีการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะ จึงทำให้เขาเนี่ย ทำธุรกิจอะไรนะครับ เขาก็เจ๊งไปซะทุกอย่างนะครับ เขาจึงเริ่มกลับมาที่ การ คิดแบบคนรวยนะครับ คิดแบบคนรวย จึงทำให้ตอนนี้เนี่ยเขาสามารถ ทำกำไรได้เนี่ยนะครับ สูงกว่า ในปีเดียวนะครับ สูงกว่า ระยะเวลาที่เขาทำธุรกิจมาทั้งหมดเลยนะครับ ภายในปีเดียวนะครับ ทำให้เขาเนี่ย ประสบความสำเร็จมากนะครับ เขาเพิ่งค้นพบว่าการมี mindset ที่ดีจะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ โอเค ผมอยากจะฝากทุกคนไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะแบ่งปันความรู้ดีๆนะครับใน YouTube ของเราไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ